เราจะไปที่เงินเดือนนะครับ ฐานข้อมูล เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานนะครับ แก้ไขครับ 02 ครับผม กองทุนปกส.อ๋อไม่ใช่ครับ ให้เราเนี่ยครับ หน่วยงานสังกัดเงินเดือนนะครับ สถานะ กด จุดครับ มันจะขึ้นมา ไปครับนี่ครับ ขึ้นมาด้านบน ว่างปกติหรือทดลองงานหรือโฮสหรือลาออกครับ เราเลือกคิวครับ แล้วก็กดจุดครับ มันก็จะเป็นลาออกครับ เรียก1คือลาออก เริ่มทำงานนะครับ วันที่ 28 เดือน 02 2558 กดบันทึกครับ อ๋อ ยังไม่ระบุวันที่ลาออกนะครับผม ต้องระบุด้วยนะครับ อ๋อ ผิดครับ ลาออกวันที่ 28 ครับ เดือน 258 เมื่อกี้ไปใส่ช่องเริ่มทำงานนะครับ ไม่ใช่นะครับ กดบันทึกครับ นี่ครับ มันก็จะเขียนครับ มันรายชื่อลาออกเมื่อกี้ ฉะนั้น ให้เราไปที่รายงานติดต่อข้างนอกครับ นี่ครับ หนังสือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะ ตั้งแต่วันที่ 2 ขออภัยครับ 1 เดือน 2 ครับ 2558 ถึงวันที่ 28 เดือน 2 2558 กดโอเคครับ นี่ครับ กดปริ้นครับ มันก็จะคำนวณมาให้เรานะครับ เป็นหนังสือแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน เนี่ย กดออกครับ กด โอเคครับ อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์นะครับ ถ้าเราต้องการพิมพ์กดโอเคครับ นะครับ <coughs> ขออภัยครับ กด cancel ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ